สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดจตุจักรนะคะ เรากำลังตะเวนมาหาของกินกันนะ เพราะเราไม่มีอะไรกิน
แค่วันนี้มันเป็นร้าน
นะคะ
ตลาดไอ้วันนี้มันเป็นวันอะไรวันอังคาร
วัน อ่ะฮะใช่
ทุกวันอังคารของของสัปดาห์ก็จะมีตลาดจตุจักร
นี่นะคะ ก็คือของก็เยอะมากเลย เราก็จะไปเดินข้างในกันนะว่ามันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
แต่วันนี้เราจะพาไปดูร้านหนึ่งนะคะ ที่เราชอบมากๆ และมันติดปากเรามากๆ อะไรไม่รู้ พูดอะไรวะ
นี่ถึงแล้ว
มันเข้ากับปากเรา เฮ้ยไม่ใช่เข้ากับปากเรา
โอเคป้า
มันมีรสชาติที่ดีมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาให้ดู ค่ะเราก็ถึงแล้ว
คือคนเยอะมากทุกคน นี่ดูคนนะ เดี๋ยวพ่อเข้าคิวก่อน
เดี๋ยวเราต่อคิวก่อน เราจะไปสั่งก่อนนะ นี่นะคะ
แป้งสองทุกอย่างเอามามายังไม่ล้วนทำ
เดี๋ยวเราต้องขอถ่าย
หนึ่งชิ้นด้วยนะครับ
วิธีการทำมาให้ทุกคนดูนะ
ถ่ายใกล้ๆเลยขออนุญาตถ่ายก่อนก่อนห้าสิบตอนนี้ปรับขึ้นราคาแล้วเนี่ยขออนุญาตปรับขึ้นราคาเป็นห้าสิบห้าบาทนะครับเนื่องจากวัตถุดิบ
นี่นะ
น่าทานมากเลยนะ
อย่างสองนะเรียนทุกอย่างสองมาแล้ว
<laughs>
ต่อคิวนิดนึงเพราะว่าคนของอร่อยไงเราก็ต้องรอนะ
เออ นี่เดี๋ยวสั่งไว้แล้วนะ หนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ นี่ น่าทานมาก
ทุกอย่างสองไม่แตงหนึ่ง
ไฟเช็ด
ใส่ดีด้วยอ่ะ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่าย
นี่นะ
อ๋อ
เนี่ย
คือดีมาก
อย่างสองใส่ถุงเลยน่ะนี่กับออเดอร์ไว้
โอ้โห ดูซอสดิครับทุกคน
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ อันไหนดีที่สุดรู้ป่ะ
นี่ผมชอบ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร
เป็นสี่อันนะคะไม่ใส่แตงกวา
อ๋อ ขอ
ทุกอย่างสามไม่แตงหนึ่ง
บังหนึ่งชิ้นนะครับ
ครับผม
โอ้โห ทานประจำเลย ทานตั้งสามปีสี่ปีได้แล้วนะ ทานของบังตลอด ชอบมากอันนี้
ไม่หอมไม่หอมใช่ป่ะอ่าไม่หอม
หอมน้อยๆ ไม่ต้องเยอะ แต่นี่เยอะๆ อ่า เรากรอบๆนี่นะครับนะ
ทุกอย่างหนึ่งแป้งล้วนหนึ่ง
กี่ชิ้นอ่ะพี่
ชิ้นเดียวครับ
ทุกอย่างใช่ป่ะ
ครับ
ทุกอย่างหนึ่งแป้งล้วนหนึ่งก่อนแล้วตามด้วยของสอง
นะครับ น่าทานมากเลยทุกคน นี่เลยครับ นี่มาย่างแผ่นนะครับ นี่ได้แผ่นนี้แล้ว แล้วก็ใส่ผัก
รับยา
ใกล้ใกล้ใกล้ๆหน่อย
อ่าได้ที่ส่ง
นี่ซอสเลือกได้เลยจะเอาซอสอะไร
ได้อ่าอยากให้ปังกรอบเยอะหน่อย
บอกเยอะๆเราใกล้จะได้แล้ว
ทุกอย่างสองเหรอ
ทุกอย่างสามไม่แตงหนึ่ง
ทุกอย่างอ๋อไม่แตงหนึ่ง ไม่หอมได้แล้วค่ะ
ไม่หอม
หนึ่งชิ้นนะครับนี่ได้แล้ว
ไม่หอม
ได้มาแล้วทุกคน ได้แล้ว เดี๋ยวเราตังทอนแป๊บนึง โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับได้แล้ว โอเคขอบคุณครับ